เชื่อไหมฮะว่าการที่เราทำมืออย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถเล่นกีต้าร์เท่ๆได้เหมือนกันนะครับผมมือใหม่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ซึ่งที่ผมบอกว่าการที่เราทำมืออย่างนี้นะครับผมแล้วก็เล่นกีต้าร์ได้เท่ๆเป็นยังไงนั้นปกติผมก็ใช้บ่อยนะโดยเทคนิคอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะซึ่งคอร์ดที่ผมจะเล่นนะครับผมมันก็จะเป็นคอร์ดประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาจับพร้อมกันเลยนะฮะปกติคอร์ดทาบทั้งหลายนะครับผมเราจะจับกันแบบนี้เนาะ ซึ่งคอร์ดที่ผมจะมาแนะนำก็คือเราทำมืออย่างนี้เลยนะฮะโอเคอ้าออก เอานิ้วชี้นะฮะ ทาบลงไป3สายเหมือนเรากดคอร์ด A นะฮะสาย1บอร์ดนะ สาย2สาย3กดมีเสียงปกตินะฮะส่วนนิ้วโป้งนะฮะ ก็กดไปที่สาย6ฮะส่วนสาย5เราทำให้มันบอดนะ ก็จะได้เสียงนี้ฮะ โอเค ซึ่งเราได้คอร์ดอย่างนี้แล้วนะครับผมสามารถไปทำอะไรได้บ้างนะฮะก็ลองมาฟังดูนะครับผมลองตีคอร์ดดูนะฮะ3 4หรือว่าจะเป็นการเกาดูนะฮะ ส่วนจะไปใช้ในเพลงอะไรนั้นเราก็ดูอีกทีนะผมมันก็ได้ sound แปลกๆมานะเห็นไหม จริงๆสามารถเล่นได้ทั่วคอเลยนะครับผมถ้าเราสามารถรู้ว่าช่องนั้นมันเป็นคอร์ดอะไรนะซึ่งมันสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็ใช้ได้หลายแบบเลยครับผมปกติเราจะเห็นศิลปินส่วนใหญ่เขาใช้กันนะฮะอย่างเช่นเพลง ผมจะลองยกตัวอย่างอย่างเช่นเพลงที่ผมเล่นไปนะฮะ ตัวเธอ ฉันคือน้องฉันเธอฉันเธอเธอตัวเธอ โอเคหรือว่าเพลงลืมไปก่อนของพี่สแตมฮะ หรือว่าเพลงผิงไฟของอภิรมย์นะฮะ เห็นไหมฮะจับอย่างเงี้ย ก็สามารถไปต่อยอดนะครับผมก็จะได้ฝึกการจับคอร์ดมีนิ้วที่เหลือสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เห็นไหมฮะ คือ ผมชอบคอร์ดฟอร์มนี้มากนะครับผมซึ่งเวลาเราเล่นฮะ คือมันไม่เหมือนคอร์ดพื้นฐานทั่วไปนะแล้วมันเอาไปเล่นแล้วรู้สึกว่าเราเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ ก็ลองไปฝึกกันดูฮะ